สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับแล้วก็ DXY หรือว่า Dollar Index นะครับรวมถึงตอนนี้มีในเรื่องของ Luna Classic แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ ที่มีการผลัดไม้ หรือว่าวิ่งผลัดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า Luna สองจุดศูนย์ ถือว่า to the moon อยู่พอสมควร ก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูกันขอสละเวลาเพื่อนๆสองวินาทียังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ตลาด โดยรวมในขณะนี้กันก่อนนะครับก็ขอเริ่มต้นที่ดาวโจนส์ตอนนี้เนาะก็เลยดูว่าตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวปิดอาทิตย์เขียวๆฟินๆในขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าดาวโจนส์บวกขึ้นมากว่า ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่า สองร้อยหกสิบแปด จุดนั่นเองนะครับ เอส แอนด์ พี สี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ NASDAQ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าฟินๆนะครับผมสำหรับตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ทางอเมริกานะครับทำไมผมถึงต้องพูดที่ทางอเมริกาด้วยนะครับก็ต้องยอมรับว่า ตลาดหุ้นอเมริกาก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะในเรื่องของราคาคริปโต ช่วงหลังๆมานี้นะครับเลยดูว่าถ้าตลาดหุ้นอเมริกา to the moon เขียวๆเป็นฟินก็มีลุ้นว่าตลาดคริปโตจะ moon ไปกับเขาด้วยนะครับกับการถ้าตลาดหุ้นอเมริการ่วงเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับตลาดหุ้นอเมริกาด้วยนะครับซึ่งผมมองว่ากรณีแบบนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คริปโตนะฮะก็คือจะเกิดขึ้นกับสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกด้วยในขณะนี้นั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าเราดูก็ถือว่ามีแท่งเขียว เต็มแท่งฟินๆอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่าไม่ได้เห็นแท่งเขียวเต็มแท่งแบบนี้มาสองอาทิตย์แล้วนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Bitcoin กันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าทะลุ สองหมื่น อย่างรุนแรงนะครับผม No Mercy นะครับสำหรับสายหมีนะฮะเรียกได้ว่าโหดอยู่พอสมควร เจ้ากระทิงวิ่งไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ตลาดคริปโตเกิดความคึกคักเพราะว่า Bitcoin พุ่งขึ้นมากว่าราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยทาง ซี เอ็น บี ซี ก็ได้รายงานนะว่าเป็นในเรื่องของความอ่อนลง ของ DXY หรือว่าความแข็งแกร่ง ของเงินดอลลาร์นั่นแหละในขณะนี้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลในเรื่องของสถานการณ์ที่ทางยุโรปหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามกันเนาะในเรื่องของความตึงเครียดของหน้าหนาว Winter is coming ถูกต้องไหมฮะหรือว่า ในเรื่องของแก๊สที่ทางรัสเซียไม่ยอมส่งให้สักทีนะครับเรียกได้ว่าก็ทำให้หลายคนกังวลแหละในด้านของพลังงานจากทางยุโรปนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราดูข้อมูลจากทางดร.กอบศักดิ์นะฮะค่าไฟพุ่งขึ้นถึง เจ็ดถึงสิบสอง เท่าตัวลองคิดสภาพปกติเราผมอยู่คอนโดผมก็จ่ายประมาณสักเดือนละ สองสาม พันนะประมาณนี้เนาะสำหรับค่าคอนโดค่าไฟในคอนโดเนาะหรือว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยเอออยู่กันแค่เนี้ย สองสาม พันลองคิดสภาพถ้ามันต้องจ่ายเงินราวๆ สองหมื่น <laughs> จาก สองพัน มาจ่ายค่าไฟเดือนละ สองสาม หมื่น ก็น่าที่จะเป็นอะไรที่กระอักกระอ่วนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางยุโรปเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าตอนนี้ทางจีนก็ขาย Energy ให้กับยุโรปอยู่นะครับ เรียกได้ว่าโอเค ทาง จีนสามารถที่จะจ่ายเงินรูเบิลเงินหยวน ให้กับทางรัสเซียเพื่อที่จะซื้อแก๊สถูกต้องไหมไม่ต้องใช้ ดอลลาร์แล้วนะฮะ ก็เลยดูว่าจีนซื้อมาปุ๊บ แล้วก็เอามาขายต่อนะครับ ก็เลยดูว่าทางจีนกับรัสเซียก็ได้ประโยชน์กันไปเต็มๆนะครับ ซึ่งโอเคแหละทางยุโรปก็ต้อง ก็ต้องเอานะฮะผมคิดว่าช่วงนี้นะครับยังไงก็ใกล้หน้าหนาวขึ้นมาทุกที แล้วก็ผมเห็นในเรื่องของการค้นหาคำว่าฟืนที่ทางเยอรมันก็เลยดูว่าพุ่ง to the roof อยู่พอสมควรนะฮะก็ ก็เลยได้ว่าต้องส่งกำลังใจให้กับทางโซนยุโรปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัว DXY หรือว่า ยู เอส Dollar Index ในขณะนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลุดในเรื่องของ Parabolic Curve ออกมาในตอนนี้เนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ฮือฮาอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ประเด็นคือพอมันหลุดปุ๊บ มันดันเด้งกลับขึ้นไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ test ในส่วนของตัวแนวต้านสำคัญอยู่ในตอนนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูว่า Pattern Parabolic Curve นี้ จะเป็นไปได้ไหมที่จะร่วงลงไปสักทีนะครับผมสำหรับดอลลาร์ที่แข็งมากในขณะนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าทางยูโรหรือว่าที่ทางโซนยุโรปจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากกว่านี้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนยอมรับว่าทางยุโรปก็ ขออภัยค่าเงินยุโรปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สกุลที่ ถ่วงน้ำหนักของเงินดอลลาร์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปสำหรับสถานการณ์ของทางยุโรป ถ้ายุโรปดีขึ้นผมก็มองว่า DXY ก็มีโอกาสที่จะ drop นะ แล้วก็ประกอบกับถ้าเราดูเนาะคือโอเคราคา DXY หรือว่าดอลลาร์แข็งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ Oscillator นะครับหรือว่า อาร์ เอส ไอ ทำ low ต่ำลงเรื่อยๆนะครับหมายความว่าแรงมันค่อนข้างหมดลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นรอบที่ สาม แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเกิด เหตุการณ์ในเรื่องของการร่วงลงมาของ DXY หลังจากนี้ หรือว่าเกิด bearish divergence เต็มๆในณขณะนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดในเรื่องของตัว DXY หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์กันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของราคา Bitcoin อันนี้เป็น chart week นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ดอลลาร์ค่อนข้างแข็งเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เป็นไปได้ที่ราคา Bitcoin จะลุ่มๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์อ่อนเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ราคา Bitcoin ค่อนข้าง peak to the moon นะฮะ ก็ต้องรอดูว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ หรือว่าถ้าเราดูเนาะ ดอลลาร์แข็ง บิตคอยน์ร่วง กับการถ้าเงินดอลลาร์มันอ่อนได้เมื่อไหร่ เป็นไปได้ไหมว่า บิตคอยน์จะกลับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเนาะ ถ้าเราสังเกตดูดอลลาร์ร่วงเมื่อไหร่ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์ขึ้น นะครับดอลลาร์ขึ้นเมื่อไหร่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์ร่วงนะฮะอันนี้ก็ถือว่ากลับกันอยู่พอสมควร ยังไงก็ต้องรอจับตาสำหรับสถานการณ์ของทางดอลลาร์กันให้ดีในณขณะนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้อย่างที่ให้ดูไปเนาะว่าก็ถือว่ามีสัญญาณที่ค่อนข้างมีลุ้นว่าดอลลาร์จะ drop ลงไปนั่นเองนะครับแต่อย่างเช่นเคยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะฮะยังไงอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางข่าวดีกับทางกลตสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับก็เลยดูว่าล่าสุดทางคุณแกรี่ เกนสเลอร์เนาะหรือว่าประธานกลตนะครับ ก็ได้เอามา support เนาะในเรื่องของเขามองว่า Bitcoin ก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ ภายใต้กำกับดูแลของ ซี เอฟ ที ซี นะครับหรือว่าหน่วยงานกำกับ ดูแลสินค้าโภคภัณฑ์นั่นแหละซึ่งก็จะ ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของกลตที่ก็ค่อนข้าง สู้กันอยู่อย่างหนักหน่วงนะครับผมในหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะก็ถ้าไปอยู่ในมือของ สินค้าโภคภัณฑ์เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้เกิดความคึกคักสำหรับบิตคอยน์อันนี้ก็ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องเนาะที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับซึ่งทางประธานกลตนะครับพูดเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมซึ่งก็มองว่า Bitcoin ไม่ใช่ Security นะครับผมแล้วก็ควรให้ ซี เอฟ ที ซี หรือว่าหน่วยงานกำกับแล้วก็ดูแลสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยดูแลนะครับผมซึ่งในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ยก รวมถึง Ethereum นั่นด้วยนะครับผมซึ่งหลายข่าวก็เหมารวมว่าเป็น Ethereum ด้วยเนาะแต่พี่หนึ่งปรมินทร์บอกว่าไม่ได้รวมไปกับ Ethereum ด้วยนะครับรวมถึงนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของ Luna ขอพาไปดูรูปภาพนี้นะฮะของคุณ Michael Saylor บอกว่า you can't kill Bitcoin นะครับหรือว่าคุณไม่สามารถ kill Bitcoin ได้นะครับผมก็เลยดูว่าเป็นกลายเป็นยมทูตแบบนี้แล้วนะฮะค่อนข้างเท่อยู่พอสมควรมีไฟออกมาด้วยนะฮะไฟออกมาจากตานะซึ่งก็ต้องถือว่าช่วงนี้แฟน Bitcoin น่าจะยิ้มได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูก็ราคา โอ้โหแท่งบัลเริ่มเทิมเลยนะครับถือว่าหล่ออยู่พอสมควรสำหรับแท่งแท่งนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตสามสิบเก้า day ก็เลยดูใกล้แล้วเนาะที่จะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็รอจับตากันดูต่อไปนะครับรวมถึงชาร์ตของลุงเฉลกเนาะที่อาจารย์ตามได้ทำไว้นะฮะหรือว่า ซี ดี ซี Action Zone ก็ยังนะใจเย็นนะครับยังแดงอยู่เนาะก็รอสักพักหนึ่งรอจนกว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันจะตัดเหนือศูนย์ขึ้นมาแล้วค่อยว่ากันหรือว่าใครที่รอ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ก็รอสักนิดหนึ่งหรือว่ารอสัญญาณ ซี ดี ซี Action Zone ตอนนี้ยังแดงอยู่นะยังไม่เขียวนะครับก็ถ้าเขียวรอบนี้ ขอให้เขียวจริงๆนะครับเลยดูว่าโดนเขียวหลอกมาหลายรอบแล้วเนาะก็ขอให้เขียวจริงกันละกันนะครับก่อนที่จะไปดูข้อมูลถัดไปขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Bybit กันก่อนเลยนะครับ
คลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Bybit นะครับ Bybit เป็นกระดานเทรดคริปโตลำดับต้นๆของโลกนะครับได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดทั่วโลกกว่า สิบ ล้านคน ยอดเทรดในแต่ละเดือนเนี่ยกว่า สองแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรวมถึงนะครับ Bybit ยังให้บริการในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น Spot นะครับ Future การฝากเงินแบบ พี ทู พี นะครับ รวมถึงมีระบบการเทรด auto อย่าง Grid Bot ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บอท รวมถึงล่าสุดมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Copy Trading ให้เราสามารถเลือกคนที่เราชอบแล้วก็ Copy ได้เลยสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับ Bybit ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมทั้งการเทรดทุกคู่ spot นะครับ รวมถึง Grid Bot ด้วยครับ พิเศษสำหรับแฟนๆ Crypto Dog นะครับ ฝาก สิบ ยู เอส ดี ที ได้โบนัสถึง ห้า ยู เอส ดี ที นะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ คลิปวิดีโอนี้มีเพียงแค่การแจ้งข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของทาง Luna Classic กันบ้างนะครับ ก็เลยดูว่าล่าสุดทาง Huobi ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะเลยดู Huobi เป็นหนึ่งใน exchange เจ้าเก่าเจ้าเก่ามากๆเลยนะฮะ ออกมา support ในเรื่องของ Luna Classic กันด้วยนะสำหรับตัว Proposal หนึ่งจุดสอง Tax หรือว่า หนึ่งจุดสอง การ burn ทุกๆธุรกรรมบน Luna Classic Network นะครับ ซึ่งการ support ในครั้งนี้คือจะไม่ได้รวมในเรื่องของ การ burn ในเรื่องของการเทรดนะฮะ คือการ burn เฉพาะ การฝากการถอนหรือว่าการทำธุรกรรม on-chain นั่นแหละที่มีต่อทาง Huobi นะครับ จะไม่ได้รองรับในเรื่องของการซื้อขายบน เว็บเทรดของทาง Huobi นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ ชาวลูน่าน่าจะส่ายหัวอยู่พอสมควรในณขณะนี้นะครับ ประกอบกับทาง Binance ก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าไม่ support นะครับในเรื่องของการ burn สำหรับการเทรด บนกระดานของ Binance นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ในเรื่องของชาร์ตของ Luna Classic นะครับ เรียกได้ว่าก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะว่าเกิดในเรื่องของตัวสัญญาณ bearish divergence เต็มที่เลยนะครับผมสำหรับชาร์ต สี่ ชั่วโมงเนาะสามรอบแล้วนะฮะในขณะนี้นะฮะก็ต้องรอดูว่าการเกิด bearish divergence นี้จะส่งผลอะไรต่อราคา Luna Classic หรือไม่นะครับผมเกิด สาม รอบแล้วนะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่โอเคอาจจะซื้อมาตอนล่างๆก็ ก็อาจจะ พิจารณาในเรื่องของการ take profit นะครับนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ซึ่งอนาคตผมไม่รู้อยู่แล้วนะว่ามันจะขึ้นไปขนาดไหนหรือว่าจะลงขนาดไหนยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ในโซนที่มัน peak ขึ้นไปอยู่พอสมควรนะฮะ ยังไงก็โอเคแหละมันอาจที่จะไม่ลง แต่ผมคิดว่ามันคงที่จะมีจังหวะในเรื่องของการย่อ ก็เป็นไปได้ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆในขณะนี้เหรียญ Luna หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ นั่นแหละ To the moon นะครับก็ส่วนหนึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นไปได้ไหมที่คนที่ได้กำไรหรือว่าคนที่ทำให้ Luna Classic To the moon ขึ้นไปแบบเนี้ย take profit แล้วก็ ไปพัมตัว Luna สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่า เป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับผมซึ่งก็ ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ไม่อยากขัดลาภเนาะแต่ก็เตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับซึ่งโอเคสิ่งที่มันพุ่งขึ้นไปแรงๆมันก็มีโอกาสที่มันจะลงมานั่นแหละแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็ไม่มีปัญหานะครับขอให้เรารู้ตัวเองแหละเนาะว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนก็ ขอให้โชคดีละกันนะครับซึ่งล่าสุดทางคุณโดคอนนะฮะก็ได้ออกมา โพสต์นะฮะสำหรับรูปค้อนกับ เอ่อไขเอ่ออะไรอะไขควงไม่ใช่ไขควงปัจแจนะครับผมเลยดูว่าน่าจะหมายความว่ากำลังซ่อมแซมอะไรบางอย่างอยู่ นั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Luna สองจุดศูนย์ กำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่าสำหรับคุณโดควอนก็ไปตีความกันเอาเองนะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่าสัญญาณเข้าซื้อของ ซี ดี ซี Action Zone หรือว่าเขียวแรกเนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานวันที่แปดแล้วนะครับผมก่อนหลังจากขึ้นปุ๊บโอ้โหพุ่งเลยนะครับผมใครจะคิดว่าเขียวปุ๊บ พุ่งทันทีนะครับนะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับ ซี ดี ซี Action Zone เนาะหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ที่ตัดเหนือศูนย์ขึ้นมาแล้วนั่นแหละนะครับก็ search เข้าไปดูได้นะสำหรับ indicator นี้นะครับฟรีนะครับผม ซี ดี ซี Action Zone เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูในส่วนของตัวสูตรเทรดเพิ่มเติมนะครับผมที่ผมได้รวบรวมกันมาให้แล้วสำหรับ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin นะ backtest ย้อนหลังก็สิบปีก็ยังไงอย่าลืมกดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะก็สั่งซื้อวันนี้ก่อนปรับราคานะครับแล้วก็ได้รับเนื้อหาอัปเดตฟรีไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะลิงก์อยู่ด้านใต้อ่าลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ